ที่เรื่องหัวใจกันหน่อยดีกว่านะคะจากรุ่นเด็กๆเบบีน่ารักสดใสแต่ส่วนคนนี้ต้องให้กำลังใจกันเยอะๆหน่อยก็เลิกกันแล้ว
ค่ะ อืม ให้มันจบจบไป
ให้ ก็เลิก
กันแล้ว
เรื่องเดิมไม่ต้องแคร์
ไม่ต้องแคร์ไม่เคยจะเหงา
พอแล้วก่อนบิวให้มันมี
เหรอ
feeling มาเพื่อที่จะได้เข้าใจข่าวนี้ไปพร้อมๆกันคุณผู้ชมคะคือก่อนหน้านี้อย่างที่ทราบกันไปว่าโอบนิธิกับน้องมะปรางเนี่ยเขาเลิกรากันนะตามกระแสโซเชียลอย่างที่รู้กันแหละ
เออ อืม ค่ะ
แล้วมันก็มีข่าวว่าพี่สาวของหนุ่มโอบเนี่ยโพสต์ข้อความสุดแซ่บเลย
เออ
จับใจความเหมือนจะไปพาดพิงถึงอดีตคนรักของน้องชายอย่างสาวมะปรางก็ร้อนใจจนเมื่อวานนี้ค่ะหนุ่มโอบต้องออกมาชี้แจงว่าคืออาจจะมีการเข้าใจผิดกันแหละเพราะว่าพี่สาวของโอบเนี่ยอยู่เมืองนอกอาจจะไปได้ยินได้ฟังอะไรมาเลยมาโพสต์แบบนี้ด้วยความเป็นห่วงตัวโอบอะเนาะซึ่งโอบเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่สาวโพสต์พอเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาก็รีบโทรไปชี้แจงแล้วก็เตรียมขอโทษสาวมะปรางด้วยค่ะเห็นว่าจะมีการเจอกันในงานอีเวนต์เร็วๆนี้อาทิตย์หน้าเนี่ยเดี๋ยวทั้งคู่มาเจอกัน
อืม นี่ไงนี่ไง ค่ะ
ส่วนเรื่องเลิกรากันเนี่ยก็เป็นไปอย่างที่สาวมะปรางพูดไปก่อนหน้านี้โอบบอกว่าไม่มีมือที่3นะคะไอ้เรื่องนักแข่งรถมือที่3อะไรอย่างเงี้ยโอบบอกไม่มีตอนนี้โอบขอพักใจขอใช้ status โสดไปยาวๆดีกว่าค่ะ
สรุปพี่สาวเข้าใจผิด
ก็จริง ๆ แล้วโอว่ามันเป็นความคิดเห็นของแต่ละคนนะครับ จริง ๆ แล้วอย่างที่โอบอกว่าเขา lost communication ไปคือเขาอาจจะไปแบบว่าไปดูนั่นดูนี่มาแล้วเกิดการที่แบบว่าเรายังไม่เกิดการอธิบายอะไรเขา แล้วว่าวันที่โอบจะได้เจอเขาใน week หน้าเนี่ยโอบจะเป็นตัวแทนในการไปขอโทษเขา
ไม่มีมือที่สามเนาะหนูยืนยัน
ใช่ครับผมก็เป็นอย่างที่เขาพูดเลยครับ จริง ๆ แล้วโอบก็รู้เท่าทุกคนแล้วก็รู้เท่าที่เขาบอกสบายใจขึ้นเยอะเลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบ เออ ใช่
ได้พูดสักทีเนาะครั้งแรกอะเนาะ
ใช่ได้พูดสักที
โอ้
ประมาณเสาร์หน้าคุณผู้ชมทั้งโอบมะปรางเนี่ยเขาจะมี
ค่ะ ค่ะ วันพุธไหม
อีเวนต์เจอกันสรุปวันพุธหรือวันเสาร์
วันพุธใช่ วันพุธวันพุธ
นักข่าวตกลงก่อนวันพุธ
วันพุธอาทิตย์หน้าแหละอาทิตย์หน้าวันพุธก็จะ
วันพุธ
เออ
มีแบบว่ามีต่อธนวัฒน์ด้วย
ค่ะ
มีธนขออภัยต่อธนภพเจเจนะคะแล้วก็มีมะปรางกับโอบเขา
ต่อธนภพ อืม
ค่ะ
จะไปขอโทษกันงานนั้นแหละ
อย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้โอบเขาบอกว่าเลิกรากันไปแล้วเป็นเพื่อนกันได้มะปรางก็บอกแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ อืม
ก็เป็นกำลังใจกับทั้งคู่ด้วยแล้วกันนะคะ
ค่ะ
เออ